Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้ยทางนี้ค่ะดอกไม้อยากได้อยากได้โอ้ย อยากได้ดอกไม้จากเจ้าสาวแต่ว่ามาได้ลูกบอลซะงั้นค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะเป็นรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ The Athenee Hotel ในงานฉลองมงคลสมรสสุดอลังการว่าแต่บ่าวสาวเป็นใครคะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันดีกว่าเพราะมัวแต่อยากได้ดอกไม้ว่าแต่มีช่อไหมคะ
วันนี้เราขอทางให้คู่บ่าวสาวคู่นี้กันก่อนเลยอ้าววิวาห์คืนนี้เรามันช่างหวานหวานที่สุด
แม่คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะบ่าวสาวของเรามาครองคู่กันอิจฉามาก
หวาน
ต่างคนเนี่ยต่างเห็นว่าคนนึงใส่ชุดเจ้าบ่าวคนนึงใส่ชุดเจ้าสาวรู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะเมื่อกี้ก็สั่นอยู่บนห้อง <laughs> สั่นจริง
แล้วคุณพลีล่ะคะเห็นเจ้าสาววันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตะลึงตะลึงลืม speech ที่จะพูดเหมือนกัน
ถ้าพูดถึงที่มาที่ไปของความรักมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะคู่นี้เจอกันได้ยังไง
ก็ไปเจอกันที่งานงานหนึ่งค่ะแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าคนติดตามเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไป ขอความรู้แล้วหลังจากนั้นก็ได้คุยกันยาวต่อเนื่อง
คือทักมาปุ๊บก็จีบต่อ
คือเขาถามเรื่องงาน
ใช่
ตอบกลับไปเรื่องงานไหม
ตอบเรื่องงานสัก 10%
ที่เหลือ
ถามสัพเพเหระทำความรู้จัก
ก่อนหน้านี้เคยมูเรื่องความรักมาบ้างไหมคะ
โอ้
โอ้เพียบเพียบโอ้เพียบเพียบ เพียบ
แล้วสเปคที่ได้มาเนี้ยตามที่ขอมาไหมคะ
มากกว่าที่ขอ
โอ้ ได้เป๊ะเท่าที่ขอ สวยเป๊ะ
เคล็ดลับเรื่องของความรักมีเคล็ดลับอะไรที่แบบอยากจะบอกอยากจะแชร์
คิดว่าแบบการทำบุญเยอะๆอ่ะมันช่วยเรื่องของจิตใจของทั้งคู่อ่ะมันเหมือนแบบมันจะใจเย็นลงมันคุยกันง่ายขึ้นอันนี้ช่วยได้ค่ะ
ของผมแล้วครับก็ครับโอเคครับโอเค
พอตอนนี้มาเป็นทองแผ่นเดียวกันที่นี้ใครเป็นคนหาเงินใครเป็นคนเก็บเงินคะ
ให้ตอบด้วยความสมัครใจ
ผมเป็นคนหาเงิน
และใครเก็บคะ
ไอ้คนนึงก็เก็บเงิน
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
มาถึงคู่หวานเจี๊ยบเพราะไม่ว่าจะวิวาไปนานกี่ปีละฉันก็ยังรักเธอเสมอ I love you
อยากรู้ว่าจากวันแรกจนถึงวันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนไปอะไรยังไงบ้างคะ
เพิ่มเติมคือนอกจากลูกชายที่น่ารักก็คือความรักก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะถามสามีก่อนคิดเหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนกันครับ
ความรักของคู่นี้รักกันมาอย่างยาวนานมีเคล็ดลับความรักยังไงกันบ้างคะ
ส่วนตัวไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรพิเศษนะครับก็ตามใจเขาเป็นหลัก
ภรรยาสวยใช่ไหมล่ะ
สวยสะดุ้ง
ระหว่างคุณแม่กับคุณลูกใครขี้อ้อนมากกว่ากัน
ตอนนี้ต้องยกให้น้องทีเลยครับน้องทีอ้อนเยอะกว่า
แล้วถ้าพูดถึงความสวยอย่างคุณหมอพลอยเนี่ยสวยมาแต่ไหนแต่ไรละอยู่บ้านก็ออกงานเหมือนกันไหมคะ
น้องพลอยเขาสวยตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
หวานเจี๊ยบ
ถ้าย้อนกลับไปได้วันนั้นถ้าไม่ได้โยนช่อดอกไม้อยากจะโยนเป็นอะไรแทนดีคะ
สมัยนั้นเราชอบไวน์ค่ะแล้วก็จะแบบ แชมเปญอะไรอย่างเงี้ยสาดรัว
เคล็ดลับความรักที่ทำให้แบบครองคู่มานานคืออะไรคะ
ก็ต้องเข้าใจสัจธรรมชีวิตก่อน ทุกคนอารมณ์เป็นเรื่องธรรมชาติ เราก็ต้องรู้จักตัวเอง แล้วคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าถ้าวันหนึ่งเราทำอะไรผิดพลาดแล้วก็เอ่ยปากขอโทษก่อน แล้วก็รักษาความรักไว้ให้ดีที่สุด
ท้ายที่สุดค่ะ วันนี้ทุกงานแต่งส่วนเนี่ยเขาจะมีการโยนช่อดอกไม้ ถ้าย้อนกลับไปเป็นงานเรา ถ้าไม่ได้โยนช่อดอกไม้จะโยนอะไรแทนดีคะ
ก็คงจะทำเหมือนเดิมนะคะ เวลาเราโยนมันก็เป็นเรื่องของการเสี่ยงทายนะคะวันสำคัญของเราเรารู้สึกว่าถ้าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะแล้วเราสามารถส่งต่อความเชื่อกันได้ แล้วถ้าเขารับไปแล้วเขาจะได้จริง ๆ ก็อยากจะให้น้องสาวตัวเองปาใส่น้องตัวเองไปเลย
โอ้โหอดได้ดอกไม้อีกแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอครั้งต่อไปก็ได้ค่ะ เอาเป็นว่าขอให้บ่าวสาวมีความสุขมากๆ แล้วก็ทุกคนก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ I love you Gossip กระซิบ
Bangkok Gossip กระซิบ